เว็บไซต์ใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าคุณครูท่านใดที่สอนคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาไปจนถึงมัธยมศึกษา ไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง ส่วนคุณครูที่สอนรายวิชาอื่นก็สามารถหยิบเอากลไก วิธีการไอเดียในการออกแบบการสอนจากเว็บไซต์นี้ไปปรับใช้ได้ ติดตามกันต่อดูครับ พักเรื่อง เอ ไอ ไว้ชั่วคราวแล้วเปิดใจให้กับเว็บไซต์อื่นๆที่ยอดเยี่ยมกันบ้างดีกว่านะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์ เข้าสู่ช่อง TeachDent Share นะครับ ในวันนี้ครับมีเว็บไซต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ใหม่ถอดด้ามเลยก็ว่าได้ที่ชื่อว่า teacher dot desmos dot com จะเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจขนาดไหน และมีตรงไหนบ้างที่สามารถนำไปปรับใช้ต่อยอดในรายวิชาอื่นๆได้บ้าง เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปนี้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยขอนิดเดียว ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachDent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้และนำไปใช้จริงกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกท่านก็ต้องมาที่เว็บไซต์ teacher dot desmos dot com นะครับ ถ้าให้สรุปแบบสั้นๆนะครับว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่รวบรวมบทเรียนต่างๆ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ แบบมีปฏิสัมพันธ์ โดยนะครับคุณครูเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้สองแบบสองวิธีด้วยกัน หนึ่งคือคุณครูเปิดบทเรียนหรือชุดการเรียนรู้ในเว็บไซต์นี้ แล้วสอนนักเรียนในห้องเรียน ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ในการเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน iPad แท็บเล็ต รวมถึงอินเทอร์เน็ต คุณครูก็สามารถเปิดบทเรียนเพื่อใช้สอนในห้องได้ ในแบบที่สองก็คือถ้าเกิดนักเรียนนะครับ หรือผู้ปกครองก็ได้มีอุปกรณ์ในการเข้าถึงรวมถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย คุณครูก็สามารถมอบหมายบทเรียนหรือชุดการเรียนรู้ในเว็บไซต์นี้ แล้วให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ด้วยตนเองจากที่ไหนๆก็ได้รวมถึงในห้องเรียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความยอดเยี่ยมของเว็บไซต์นี้นะครับผม และที่สำคัญเนี่ยมันใช้ฟรีด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ติดตาม TeachDent Share มาเนี่ยก็อาจจะคุ้นๆว่าเฮ้อเว็บไซต์นี้เหมือน TeachDent Share เคยรีวิวและพาไปชมแล้วใช่ไหมนะครับ ใช่ครับเว็บไซต์ Polypad นั่นเองนะครับ ก็คือสื่อหรือสถานการณ์จำลองเกี่ยวกับการสอนคณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเปิดย้อนกลับไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหรือวิธีการในการที่คุณครูเนี่ยจะสร้างห้องเรียนแล้วก็มอบหมายบทเรียนให้กับนักเรียนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็มีแค่สามขั้นตอนง่ายๆในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วในตอนต้นคลิปก็คือมันมีชุดบทเรียนนะครับ หรือชุดการเรียนรู้ตั้งแต่อนุบาลนะครับ หรือประถมเนี่ยไปจนถึงมัธยมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ ภาษาถามว่ามีภาษาไทยไหม ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษที่เป็นการรีวิวไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสมัครสมาชิกเนี่ยอยากจะชวนไปสำรวจสักนิดนะครับว่าในส่วนของตัวบทเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราเข้าเว็บไซต์มาแล้วเนี่ยเราก็จะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะดูในส่วนของ Teacher ตรงนี้นะครับ เราจะกด Browse Activity หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมี Activity นะครับขึ้นมาตรงนี้อย่างที่เห็นเนี่ยมันจะมีตั้งแต่อนุบาลนะครับ ไปจนถึงนะครับ ถ้าเกิดเดาไม่ผิดเนี่ยมันมีอันอื่นๆด้วยนะครับ ไปจนถึงระดับนะครับมัธยมเลยทีเดียว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีการแยกเป็นเรื่องนะครับ แยกเป็นส่วนเอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าไปใช้นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดเชิงลึกมากนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะพาไปดูนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงกันนะบทเรียนต่างๆที่มีเอาไว้นะครับ ผมจะลองกดไปในส่วนของป หนึ่ง ให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับ บทเรียนนี้ใช้เวลาในการสอนหรือการเรียนรู้เนี่ยประมาณกี่นาทีนะครับ ก็จะมีเวลาบอกไว้ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะครับเนี่ยนี่นะครับอ่าน่าสนใจเลยใช่ไหมครับผมผมจะลองดูอีกสักอันหนึ่งนะของป สาม นะครับตรงนี้นี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะครับผมจะขออนุญาตลองเลือกสักอันนึงนะครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตลองดูนะครับอ่ะโอเคนะครับ ขอลองพาไปดูเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ หรือการทำให้จำนวนตัวเลขเนี่ยมันเท่ากับสิบ คือพูดง่ายๆว่าให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับว่าตัวเลขอะไรกับตัวเลขอะไรบ้างที่รวมกันหรือบวกกันแล้วได้เท่ากับสิบนะครับ อันนี้ของป สอง นะครับ ผมจะกดไปที่อันที่สองตรงนี้ way to make สิบ นะครับ อ่าโอเค way to make สิบ ตรงนี้นะ พอเข้ามาถึงแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้มากมายเลยนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าบทเรียนนี้เนี่ยมีทั้งหมดนะครับกี่สไลด์ ซึ่งตรงนี้มี สิบสอง สไลด์นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมี worksheet ด้วยนะ นี่นะครับ แน่นอนครับว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ตอนที่คุณครูนำไปสอนเนี่ย คุณครูสามารถอธิบายเป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวเลขเนี่ยบางครั้งนะครับ เด็กๆนะครับมองแล้วเขาสามารถที่จะทำได้เลย โดยที่อาจจะไม่ต้องแปลภาษาก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีการอธิบายเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ โอเค พอมาถึงตรงนี้เราจะกดไปที่ Preview นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นคำอธิบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการเขียนอธิบายในส่วนของฝั่งของนักเรียนไปด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะลองกดกากบาทตรงนี้ให้เห็นนะครับ แล้วก็เริ่มต้นกด Full Screen นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวอย่างบทเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทำไมนะครับ มันถึงน่าสนใจและมันต่างจากการเรียนการสอนที่เราทำกันอยู่มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราตามกันต่อเลยครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องออกตัวแบบนี้นะครับว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ใช่คุณครูที่สอนคณิตศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางส่วนบางตอนเนี่ยที่ไม่สามารถอธิบายในเชิงลึกได้ เพียงแต่พามาดูนะครับ แล้วก็พามารีวิวเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่คาดหวังว่าเมื่อคุณครูคณิตศาสตร์ได้เข้ามาดูแล้ว จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วนำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปใช้ในห้องเรียนจริงๆนะครับอันนี้เป็นบทเรียนหรือชุดการเรียนนะครับที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ อันแรกเลยนะครับ เขาเริ่มต้นจากการ warm up ถ้าเชื่อมโยงไปยังของเรานะครับ ก็คือขั้นของการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ทีนี้ผมจะลองเลือกดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของการจำลองว่า เอ๊ะเด็กๆ ถ้าเกิดคุณครูต้องการเอาตัวเลขสองตัวเนี่ยรวมกันแล้วให้มันได้เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ สามอันนี้เนี่ยอันไหนก่อนก็ได้เนี่ยนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ รวมกับตัวเลขอะไร หรือตัวเลขอะไรบวกกับตัวเลขอะไรบ้างนะครับ สมมุติว่าลองหกกับสี่ก่อนนะครับ อ่าลองเจ็ดกับสามนะครับ ลองกดเข้ามาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ลองกด try it นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเริ่มต้นจากการ warm up ก่อนนะ อ่า เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ลองดูตัวเลขอื่นบ้างนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดมันเท่ากับ สิบ เนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ โอเค ผมจะลองให้มันเป็น สิบเอ็ด บ้างนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ เขาเริ่มต้นจากกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนหรือ warm up ตรงนี้นะครับ อันนี้อยากให้ท่านลองดูต่อไปพร้อมๆกันนะ หลังจากนั้นผมจะลองกด next นะครับ ในส่วนที่ สอง จะเป็น activity แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น activity choose different way to make ten with two block นะครับ ก็คือเอาตัวเลขอะไรก็ได้ สอง ตัวนะครับ รวมกันแล้วได้เท่ากับ สิบ โดยให้ใช้วิธีการที่หลากหลาย หรือนะครับหลายๆตัวเลือกนั่นเองนะครับอ่าผมจะลองเลือกดูนะ อันนี้ เก้า กับ หนึ่ง แล้วลองกด try it นะครับ โอเค นี่ได้เท่ากับ หนึ่ง วิธีแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณครูนำไปใช้คุณครูก็อาจจะถามเด็กๆว่า เอ๊ะเด็กๆ ถ้าเกิดไม่ใช่ เก้า บวกกับ หนึ่ง เนี่ย เป็นตัวเลขอะไรได้อีก ใครอยากตอบบ้างยกมือหน่อยนะครับ หรืออาจจะให้เด็กๆเนี่ยออกมากดที่เครื่องของคุณครูก็ได้ หรือถ้าเกิดมีเมาส์ไร้สายเนี่ย คุณครูก็สามารถที่จะเดินถือเมาส์แล้วถือไปที่โต๊ะของนักเรียนแล้วให้นักเรียนกดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆนะ ลองดูนะครับอ่าลองเป็น หนึ่ง กับ เก้า บ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ หนึ่ง กับ เก้า ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า โอเค น่าสนใจมากนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ลองดูนะครับ สไลด์ที่ สอง เขาทำเป็น activity หนึ่ง นะครับ โอเค อ่า ลองดูนะครับ ผมจะขออนุญาตลองดูหลายๆแบบนะ ถ้าทำครบแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ทำครบแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ถ้าเกิดเรากด ห้า แล้วก็ ห้า ซ้ำกัน อ่า โอเค ได้นะครับ โอเค พอครบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย มันก็จะขึ้นนะครับ ผลลัพธ์แบบเรียลไทม์แบบทันทีทันใดว่าถูกต้อง แล้วก็มีพลุกระดาษขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วหลังจากจะผ่านสไลด์นี้ไปคุณครูก็อาจจะชวนนักเรียนเน้นย้ำซ้ำทวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เกิดอยากเพิ่มเติมก็อาจจะถามอีกก็ได้ว่านอกจาก หก คำตอบนี้แล้วมีอะไรอีก อันนี้เป็น activity ที่หนึ่งนะครับ